สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้ครับพี่น้องผมนะครับพาพี่พี่น้องครับ มาดู หินงูยักษ์นะครับ งูกลายเป็นหินนะครับ ตามความเชื่อตามความศรัทธาครับพี่น้องผมนะครับสาธุเด้อนะครับ วันนี้ นะฮะเดี๋ยวเมื่อแรกนี่ครับไป ไปลงคลิปนะครับ ลงคลิปวันที่ สิบห้า ขณะนี้เวลาครับสิบ สิบหกนาฬิกาโดยประมาณครับพี่น้องผมนะครับเบิ่งคน หลั่งไหลมานะฮะ หลั่งไหลมา หลั่งไหลมา เยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล่องแป๊บหนึ่งครับ นี่นะ
ไม่ใช่คนเยอะจริง
ให้ดูครับให้ดู ดูครับนี่นะฮะ เนี่ยฮะนี่ส่วนหัวนะครับนั่นส่วนลำตัวนะครับ
เห็นไหม
ลำตัวล่องไปกับน้ำนะฮะ
จะรู้
เอาละครับเดี๋ยวมีชุดตัวเลขนะครับเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวเพิ่นกำลังจะลวงอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจัง สิพาไปทายเบิงอีกรอบหนึ่งนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียมาสันมานะฮะ
ที่ไหนตัวเลขตรงไหน
อยู่อยู่อยู่ในรถครับ อยู่ในไหครับนะฮะ
ถ้า งวดนี้มีเลขแปด
อืมพี่บอกงวดนี้มีเลขแปดนะครับขณะนี้เวลาสิบสิบหกนาฬิกาสี่โมงแรงครับนะฮะ
พอมองเห็นที่ไรก็เลข
สี่โมงแรง ใช่ไหมเลขแปดใช่ไหมครับนะฮะ
เนี่ย แค่ด้ามปากเนี่ย
ครับ
ก็เลขแปดขึ้นเนี่ย
นี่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 เดี๋ยวให้ดูชุดธูป มีชุดธูปด้วยนะฮะ มีชุดธูป นี่ครับมีชุดธูปครับมีชุดธูป
ไปได้เขาเปลี่ยนรถให้
เดี๋ยวผมจะแทรกชุดตัวเลขให้นะครับมันมีชุดตัวเลขอยู่ นะครับ โอ้ครับคือค่ะคือเนี่ยครับพี่น้องผมนะฮะ รอบที่สองครับรอบที่แรกแม่โอ้โหทางเดินลำบากใช้ได้เลยครับนะฮะ นี่ครับนี่ส่วนส่วนหัวนะครับแล้วก็ ส่วนลำตัวครับ ตัวจะแนบไปกับน้ำ นะครับ มีขดขดอยู่ข้างบนนั้นหน่อยหนึ่งครับ นะเดี๋ยวผมซูมให้ครับ นี่ครับ
นายอินมาละ
ครับมีขดอยู่ตรงโน้น
ถ่ายรูปลง TikTok
นะ
TikTok
ขดอยู่ฝั่งโน้นครับ ไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณกัน ติดตามรับชมและรับฟังนะครับพี่น้องผมนะฮะ นี่นะฮะติดตามรับชมรับฟังครับพี่น้องครับนะครับ ชุดตัวเลขเรียบร้อยนะครับได้ชุดตัวเลขเสร็จสับเรียบร้อยครับฮัลโหลนะชุดตัวเลขเรียบร้อยครับโอ้มวนมวนครับเด็กน้อยก็มาได้นะฮะ ชุดตัวเลขเรียบร้อย ไปครับพากลับแล้วบัดนี้คนกำลังลังมาเรื่อยครับพี่น้องครับนะฮะ
อะไรอ่ะ
บรรยากาศครับ
เออ มันหายากมากๆเลยนะ
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ
เนี่ย แค่ทำหิมะตกตกตกแล้วก็ทำให้เป็นมันเป็นลายก็จบ
บรรยากาศครับ นี่ครับ
แต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติมันเกิดขึ้นเองอ่ะ
อืมข้างล่าง
เดี๋ยวครับดูนะฮะยิ่งค่ำฮะ
สำหรับ สำหรับเพื่อนๆที่จะมา
ครับ ยิ่งค่ำนะครับยิ่งค่ำนะครับ
อ่ากราบไหว้บูชานะครับ แล้วไม่มีอุปกรณ์หรือว่าวัสดุอะไรมาที่นี่มีนะครับ ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้
อืม ยิ่งค่ำยิ่งมาเยอะนะครับ กลับแล้วพี่ปะ <laughs> ค่ำยิ่งมาเยอะครับพี่น้องครับนะฮะ ยิ่งค่ำ ตอนนี้ครับพี่น้องครับนะฮะเอ่อ สี่โมงกว่าครับผมกำลังเดินทางกลับ นะครับหลังจากที่ สัญญาแล้วครับว่าวันที่สิบห้าครับเราจะมาชุดตัวเลขครับจะมาชุดตัวเลขให้กับ มิตรรักแฟนสายมูสเดนะฮะตอนนี้มาแล้วนะครับเราเรามาเรียบร้อยครับนะฮะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวไปถึงบ้านครับเดี๋ยวจะเอาชุดตัวเลขลงไว้ให้ นะฮะชุดตัวเลขลงไว้ให้ ครับ ไอ้ยะ ห่อนเอาเรื่องเลยครับ ที่แรกเลยครับว่าจะเอา รถกระบะมานะ เบิ่งส่งแหละ รถจะหลายหาที่จอดลำบาก ก็เลยห่อมอเตอร์ไซค์ห่อมอเตอร์ไซค์มากครับ ถนนหนทางดีก็มือแรกๆครับดีกว่าตอนที่มาประมาณสิบกว่ามือที่แล้วมั้งครับ สิบกว่ามือที่แล้วครับ มาสิบกว่ามือที่แล้วเนี่ยโอ้ย ทางยากครับนี่ครับเป็นว่างที่ที่แรกน้องเพิ่นมาถ่ายงานตรงนี้ฮะมาถ่ายงานถ่ายงานเสร็จแล้ว พอปวดเยี่ยว ก็เลยย่างหนีกองถ่ายไปเยี่ยวนะฮะนี่ครับต้นไทรใหญ่ มือนั่นน้ำเต็มครับพี่น้องครับนะฮะจะบ่มีจะบ่มีหาดบ่มีหาดแบบนี้เลยนะฮะ เต็มไปด้วยน้ำครับ